สวัสดีวันมาฆะครับ วันนี้อยู่ในช่อง RJ Channel ครับ วันนี้อยู่ในเกม Minecraft นะครับ เพื่อจะฉลอง 100 sub ครับ เดี๋ยวผมแก้นี่ก่อน ยังไม่เสร็จ อันนี้ยังไม่เสร็จ ขอแป๊บนะ วางเข้าไป อย่างนี้แหละ มืดด้วย ทำไงดีถึงมืดวะ ต้องล่าซอมบี้เนี่ย ออกมาอยู่ตรงนั้น ไม่ได้นะ ไม่ได้หรอก แต่วันเนี้ย ไม่ได้ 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 ต้องมาก่อนแล้ว เฮ้ย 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 มี NPC นอนอยู่ เบาๆครับ เบาๆ เดี๋ยวสร้างโกเลมก่อน นี่ไงโกเลม โกเลม ทำโกเลมให้เป็นแบบนั้นนี้ เอ้า หลับไปแล้วเหรอ เอ้า อะไรวะ ยังไงเนี่ย ไม่มีใครนอนเหรอ เดี๋ยวเราเอา NPC ตั้งไว้ เอ้ย จะเปิดทำไม เฮ้ย จะเปิดเพื่ออะไรนะ บอกให้นอนไม่นอนทำไมนะ มีที่นอนอยู่ตรงเกาะตรงนั้นด้วย เราไปก่อน เรามีสะพานด้วย สะพานเราอยู่ด้วยนะ เราเอารถไฟมาด้วย เราจะไปยังวัดป่าสาง เอ้ย ไม่ติด ไม่ติด เดินเข้าไปอย่างนี้ เออ ไม่ไป ไป ไป เร็วๆ มันข้ามสะพานของจังหวัดสมุทรสาครน่ะ ไปตรงนั้นน่ะ ไปยังถึงตรงวัดป่าสางริมน้ำของเขื่อนท่าจีนน่ะ อินเนี่ย ติดอ่าวไทยแล้วนี่ เขื่อนท่าจีนหรืออ่าวไทยกันแน่นะ สามารถดูรายละเอียดได้นะ ว่าเขื่อนท่าจีนจะอยู่ตรงแถบของวัดป่าสางวรวิหารนะครับ เอ้ย สวัสดีครับ มาจากไหนครับ ไว้ก่อนนะครับ นี่มีวัด มีวัดอยู่ด้วยวะ มีวัด ซอมบี้ไม่มีวะ หาประจนภัยซอมบี้ก็ไม่มี มีแต่เจดีย์ เจดีย์ร้างอยู่นั่นนะ ไป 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 อุ้ย เสียงอะไรวะ เสียงมาจากสะพานนี่แหละ สะพานมา สะพานมาแล้ว สะพาน เอากลับมาวัดป่าสางเหมือนเดิมเลยอะ ห้องนี้มีใครนอนไหม ไม่มีอีกอะ โอ้โห เด็กคน NPC เต็มเลย โอ้โห โอ้โห โดนแน่เลย โอ้ย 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 มือมา โอ้โห บางคนตกน้ำแล้ว โอ้ย บางอีก โอ้โห ตกน้ำแล้ว ตกน้ำ ทำไงดี ตกน้ำแล้ว ตกน้ำแล้ว ตกน้ำบางอย่างว่ะ เอามา สู้กันใช่ไหม เอาซอมบี้ที่ไม่มีตัว มีแต่หัวมา สร้างโกเลมให้มัน อันนี้สร้างไม่ได้ ต้องสร้างตรงรางรถไฟด้วยเนี่ย เพื่อจะเป็นซอมบี้ใต้ เอ้ย โกเลมใต้น้ำ โกเลม โกเลม ใส่เข้าไป ตกลงไป อยู่ในน้ำไปเลย โกเลมไม่สามารถตายได้ในระยะนี้ เฉพาะมีซอมบี้นะครับ อุ้ย ซอมบี้มาแล้วว่ะ ซอมบี้ เอ้ย มีแบบไม่มีหัว แล้วก็มีแบบมีตัว เอ้ย มีตัวแบบไม่มีตัวแบบไม่มีหัว เฮ้ย ตีมัน ตีมัน อย่างนั้นแหละ ตาย ตายแล้ว ตายแล้ว จัดการมัน จัดการมันเลย จัดการมัน จัดการ EP ที่ 2 ไป เดี๋ยวไปดู EP ที่ 2 กันนะครับ ขอรับชมต่อไปนะครับ จังหวะเนี้ย รับชมต่อไปจาก โอ้โห โดนแล้ว ก็นึกว่าจะสร้างโกเลมอีกตัวหนึ่ง โอ้โห มายังไงเนี่ย จังหวะนี้ไม่มีนะ โอ้ บาง NPC เฮ้ย ซอมบี้ใต้น้ำ ลูกบอกมา เออ ถ้าว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ เจอกัน EP ที่ 2 ครับ ในการฉลอง 1 ล้านซับ สวัสดีครับ